เลือกตั้งอบจหนึ่งกุมภาพันธ์นี้ลูกจ้างรัฐเอกชนไปใช้สิทธิ์ได้ไม่ถือเป็นวันลาหรือวันหยุดหากนายจ้างฝ่าฝืนเสี่ยงผิดกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่น กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานออกประกาศขอความร่วมมือนายจ้างสถานประกอบกิจการอนุญาตให้ลูกจ้างที่ทำงานอยู่ในสถานประกอบกิจการซึ่งมีหน้าที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดณหน่วยเลือกตั้งที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมีชื่ออยู่โดยไม่ถือเป็นวันลาหรือวันหยุดที่สำคัญผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะต้องเตรียมบัตรประชาชนหรือบัตรอื่นที่ทางราชการออกให้ที่มีรูปถ่ายและเลขบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วยย้ำอีกรอบวันเลือกตั้งอบจเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้นายจ้างต้องปล่อยลูกจ้างไปใช้สิทธิ์ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นโดยไม่ถือเป็นวันลาหรือวันหยุดถ้าพบกักขังหน่วงเหนี่ยวไม่ให้ความสะดวกโดยไร้เหตุผลสมควรระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ